ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ Money PS นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ของอ่าเว็บใหม่นะครับชื่อว่าเว็บ M MTikTok นะครับผมก็มานานแล้วแหละนะ เว็บนี้ก็มานานแล้วครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีในการสมัครเลย คือเว็บนี้ในการอ่าสายฟรีทำได้สามวันนะครับผมก็คืออ่าวันละยี่สิบห้าบาทก็รวมไปสามวันก็ได้เจ็ดสิบห้าตอนนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมให้มาเก็บก่อนเนาะ ถ้าพลาดตอนที่ถอนขั้นต่ำห้าสิบไปก็สายฟรีอาจจะไม่ได้แล้วนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาวิธีในการสมัครเลย ช่องแรกนะครับผมช่องแรกก็ทำการใส่ชื่อเนาะอย่างเช่นเราใส่ชื่ออะไรล่ะ อ่าไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อจริงนะครับผมอันนี้อ่าแค่ใส่ชื่อเล่นเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะหรือว่าใครจะใส่ชื่อจริงก็ได้นะครับผมสมมติว่าอ่าชื่อผมเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนอันที่สองก็เป็นอันที่ใส่เบอร์โทรนะครับผมส่วนอันที่สามก็เป็นใส่รหัสนะครับผมรหัสผ่านนะ รหัสผ่านก็คือความยาวมีทั้งหมดหกถึงสิบสองตัวนะครับขั้นต่ำมีมีหกตัว ส่วนตรงป้อนรหัสนี้ก็คือป้อนรหัสจากตัวนี้เนาะอย่างเช่น S F อ่า F R <laughs> ลืมภาษาอังกฤษหมดโอเคเนาะก็ประมาณนี้ถ้าตั้งรหัสนี้ ส่วนข้างล่างนี้ถ้าใครกดลิงก์จากใต้คลิปของผมมาก็จะมีลิงก์อยู่อ่าก็คือกดลิงก์มามันก็จะมีรหัสเชิญแต่ถ้าใครไม่มีรหัสเชิญก็ใต้คลิปผมนะครับผม หรือว่าจะเอาของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากันเนาะ โอเคพอเสร็จไปแล้วเราก็กดตรงที่ลงทะเบียนนะครับผม พอเรียบร้อยมันก็จะมาตรงหน้านี้นะครับผมให้เรากดคำว่าให้เราใส่นะครับผมหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ตรงที่เมื่อกี้เราสมัครแล้วก็รหัสผ่านตรงที่เมื่อกี้ที่เราได้ตั้งไว้นะครับผม ที่ตั้งไว้นะพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระบบนะครับผม พอเข้ามาก็จะมาเจอหน้านี้อ่าประมาณนี้ก็คือเจอหน้านี้นะครับผมคือแอปนี้คือสายฟรีทำได้สามวันนะครับผมสามวันวันละยี่สิบห้าบาทก็ อ่า คูณไปสามวันก็ได้เจ็ดสิบห้าบาทก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทช่วงนี้นะครับผมถ้าเปลี่ยนช่วงถ้าผ่านช่วงนี้ไปก็จะถอนขั้นต่ำเขาจะมีการเปลี่ยนกฎก็จะถอนไม่ได้แล้วสายฟรีนะครับผมก็ให้รีบมาเก็บก่อนที่เขาจะเปลี่ยนกฎนะครับผม โอเคก็มาที่ของฉันนะครับ ส่วนก็มาที่ของฉันแล้วก็ไปที่ข้อมูล อ่าข้อมูลข้อมูลข้อมูล ทีนของฉันกระเป๋าตังอ่ะ หน้าปกผู้ใช้นะครับผม มาที่หน้าปกผู้ใช้นะครับผมแล้วก็ไปที่ ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับนะ พอมาปุ๊บเราก็ทำการอย่างช่องแรกเนี่ยครับผมก็เขาบอกว่าหมายเลขบัตรเนาะแล้วก็ทำใส่เลขเลขบัตรธนาคาร เลขบัตรธนาคารเราเลขอะไรเราก็ใส่ไปนะครับผมแล้วก็ชื่อธนาคารนะครับ โอเคชื่อธนาคารก็จะมีนะครับผมอ่าก็ กรุงเทพนะครับผมแบงก์คอปเนาะแล้วคุณอ่า มีหลายอย่างนะครับผม กสิกรนะครับไทยพาณิชย์กรุงเทพนะครับกรุงไทยนะครับผมก็ ให้มาดูว่าของเราเป็นอันไหนก็เลือกเอาเนาะ พอเสร็จเรียบร้อยอ่าอันนี้ก็คืออันข้างล่างสุดก็คือชื่อชื่อผู้รับเงินนะครับผม ชื่อผู้รับเงินถ้าเราชื่ออะไรเราก็ใส่ไปนะใส่ชื่อจริงนะครับผมถ้าไม่ใส่ชื่อจริงถ้าอาจจะไม่ถอนไม่ได้นะไม่ได้เงินนะครับผมให้ใส่ชื่อจริงนะครับผม พอเสร็จมาปุ๊บนะครับผมอ่าก็คือเราก็ต้องมาตรงที่รหัสการจ่ายนะครับผม เราต้องมาตั้งรหัสการจ่ายนะครับผมก็รหัสการจ่ายนี้ความยาวอยู่ที่หกถึงสิบสองตัวเหมือนกันนะครับผมหกที่อ่าหกตัวถึงสิบสองตัวเหมือนกันก็เราตั้งรหัสจ่ายอ่ารหัส จ่ายนี้ครับผมก็คือเราตั้งเสร็จปุ๊บเราต้องเอา รหัสนี้ถ้าเราจะถอนนะครับผมเราก็ต้องใช้รหัสจ่ายนี้เป็นการกดถอนนะครับผม ถ้าเราจะตั้งเหมือนอ่า เหมือนรหัสเข้าเว็บนี้ก็ได้แต่ไม่เหมือนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะจำได้ไหมเนาะ โอเคนะครับผมก็ส่วนรายละเอียดอะไร อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกรอกว่าได้นะครับผมถ้าถ้าต้องใช้จริงๆค่อยมากรอกทีหลังเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิธีในการทำงานเลยมาหน้าแรกนี้ครับผม ก็หน้าแรกนี้ ยังไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวเรามาตรงที่ภารกิจนะครับผมอ่านตรงกลางนะครับผม มาที่ภารกิจก็งานละห้าบาทนะครับผมมีทั้งหมดห้างานเนาะหนึ่งวันมีห้างานนะครับผมก็ได้อยู่ยี่สิบห้าบาทก็ทำได้สามวันก็ได้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ โอเคนะครับผมก็ทำการรับงานนะพอรับงานปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เรากดลิงก์เปิดลิงก์เลย พอเปิดลิงก์ปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่หน้า TikTok เลยนะ โอเคเราให้เรากดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ ทำการแคป พอเราแคปมาเรียบร้อยเราก็ทำการกลับนะครับผม อ่าแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ เอาเลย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  มาที่ประวัติอ่ะ แล้วก็ไปที่เพิ่มงานใส่เพิ่มงานเสร็จนะครับผมก็อ่าเพิ่มลงตามปกติเลยนะครับผมอ่าเพิ่มงานที่เสร็จอ่ะ ก็พออัปโหลดรูปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาในนี้ให้เรากดว่าส่งงานเสร็จสมบูรณ์อ่ะก็ประมาณนี้รอสักครู่นะครับผม อ่านะ ถ้าเราแอปนี้ถ้าเราจะกดเว็บตอนที่เราสมัครปุ๊บมันจะมีคำว่าอ่าแอปอ่าแอปห้านะครับผมก็คือให้เรากดตรงนี้มันจะมาหน้าเว็บแต่ถ้าเราถ้าเรากดคำว่าดาวน์โหลดมันก็จะมาดาวน์โหลดแอปแล้วเราก็จะใช้แอปนะครับผม นะประมาณนี้ครับผมก็ขั้นตอนในการทำงานก็ประมาณนี้ตอนนี้ผมได้ทำมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ทำมาที่สองวันแล้วนะครับผมก็คือ วันแรกผมทำไม่ครบผมเหลือหนึ่งงานนะ คือผมทำได้ไม่ครบ ก็วันนี้ผมทำครบก็คือได้ยี่สิบห้าก็สี่อ่ายี่สิบบวกยี่ ยี่สิบบวกยี่สิบห้าก็ได้สี่สิบห้าเนาะ โอเคเดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้าครบหนึ่งร้อยแล้วผมจะถอนมาให้ดูนะครับผม ก็อ่าเว็บ MTikTok นี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากจะทำก็ลิ้งก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็รหัสแนะนำเนาะ โอเคนะครับผมก็อ่า เว็บ MTikTok นี้ผมก็ไม่น่าไม่แนะนำให้เติมนะครับผมเพราะว่าอาจจะบินตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้า ท่านผู้ชมยอมรับความเสี่ยงได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมก็ผมไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่า อยู่ที่ท่านผู้ชมว่ายอมรับความเสี่ยงของตัวเองได้ไหมเนาะแต่ว่าผมบอกว่าไม่ต้องเติมนะครับผมไม่นานก็คงจะบินเหมือนกันนะ ให้มาเก็บฟรีไว้ก่อนนะครับผมเว็บเว็บฟรีๆเก็บเงินฟรีๆมาใหม่เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเสียเงินจากแอปเว็บนี้เว็บเดียวนะ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารต่อๆไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผมอาจจะมาสายๆหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งมากเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย